สวัสดีครับ นี่คือจังหวัดนครพนมนะครับ ผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับ Hi everyone, I haven't been here before. This is Nakhon Phanom province, where is in northeast of Thailand. I come here because I want to participate with full marathon running competition. ฝั่งตรงข้ามที่เห็นไกลๆนั้นคือประเทศลาวนะครับ ดินแดนของประเทศลาว
ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวใต้นะ พระธาตุพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลาย เรนูคู่ไทยเรือไฟโสภางามตาฝั่งโขง นี่เป็นคำขวัญประจำจังหวัดนครพนมครับขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคณะนะครับที่มาเยือนนครพนมสู่การพักผ่อนในการล่องเรือรอบนี้ กระผมณรงค์ชัยเถาศรีครับอาสา ใช่ครับสาวเหลือน้อยมาทั้งนั้นเลยสวสวยทุกวันด้วย แต่รอบนี้สวยทุกคนจริงๆทุกโต๊ะเลย นะโดยเฉพาะสาวสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างสาวกรุงเทพ
สุดยอดครับ สุดยอด
ก็สวย
เป็นประสบการณ์อันล้ำค่านะ
ท่านผู้เกียรติครับ ไปหนองคายมองไปฝั่งลาวไม่มีภูเขานะ
ครับ มาถึงแทนที่จะได้พักเราก็มาล่อง
คนไหนเคยไปหนองคายมองไปฝั่งลาวยิ่งไปเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงรายใครเคยไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายไหมฮะ
เรือชม แม่น้ำโขงนะครับ ก็
มีนักท่องเที่ยวท่านไหนได้ไปทางเหนือมั้งครับนะ
ทำให้คืนนี้นอน
ใครเคยไปเที่ยวเชียงใหม่ไหมฮะ
เกือบสี่ทุ่มครับ
มีภูเขาไหมครับเชียงใหม่
ตื่นอีกทีก็ตีสอง
เชียงใหม่ไม่มีภูเขาครับยืนยันและฟันธง
ก็ ไม่ถึงห้าชั่วโมงดีนะครับ
เออสามสิบโลแล้วครับ ขอเดินสักหน่อย ก็ สามสิบสามกิโลแล้วครับ โอ้โห เมื่อยขาครับ เพราะว่า ซ้อมน้อย แต่ก็โอเค สนุก เราต้องขับรถกลับอีก ห้าร้อยกิโลครับ ห้าร้อยกิโลขับรถกลับ ก็โอเค
ก็ระยะขาดไปประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ได้แค่ สี่สิบ กิโลเมตรกับอีก สามร้อย เมตรนะฮะ ซึ่งก็ ไม่เป็นไรครับ เรามาเพื่อท่องเที่ยวไม่ได้มาวิ่งอย่างเดียวนะครับ